สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องมานพ Channel นะครับ พามาดูรถเกี่ยวข้าวนะครับ เกี่ยวนาปีครับปีนี้ เจอกับ DC60 นะครับ คูโบต้านะครับ ตัวนี้ตัว รองกระสอบข้าวนะครับ ภาพอาจจะเลื่อนไปหน่อยนะครับพอดี วิ่งตามครับ อาจจะมีแผนกลำเลียงข้าวมัดข้าวครับมัดกระสอบข้าวนะครับ ถือว่า ไปเร็วเหมือนกันนะครับ ข้าว มะลิครับ ข้าวมะลิ แบบหนาๆมากเลยครับ ตัวนี้น่าจะอยู่ที่10 ปีขึ้นไปนะครับพี่น้อง10 ปี เจ้าของน่าจะ ดูแลดีนะครับ ข้าวสวยๆนะครับ ช่วงนี้เอาแบบไกลๆ อะไรนะครับพอดี ข้ามอีกฝั่งหนึ่งไปไม่ได้นะครับ ถือว่า เจ้าของเนี่ย เขา ดูดีนะครับเช็คดีทุกอย่าง นานๆมาเจอกันทีนะครับ ตัว60ปีนี้ข้าวสวยครับ มีล้มบ้าง ช่วงนี้ไม่ได้ออกไปข้างนอกนะครับพอดี ถ่ายแต่ ในพื้นที่นะครับ พอดี เอามาให้ พี่น้องได้รับชมนะครับ ระบบการทำงานของ ตัวนี้นะครับ โชเฟอร์ เกี่ยวดีครับเกี่ยวดีใจเย็นนุ่มครับ ไปเรื่อยๆครับ ต้นไม้อาจจะเยอะไปหน่อยนะครับพี่น้อง ต้นไม้ อยู่แบบไกลๆหน่อยนะครับพี่น้องต้องขออภัยด้วยครับ พอดีข้ามฟากไปยากครับน้ำ เต็ม แถวนี้มีแต่แปลงนาใหญ่ๆเลยนะครับ เกี่ยวสบายเลยครับ เจ้าของนาตัวเล็กครับเจ้าของนา ตัวเล็กตัวเล็ก ลมเย็นสบายครับพี่น้องลมเย็น ถ้าลมเย็นอย่างนี้ลมเย็น น่าจะเกี่ยวได้ทั้งคืนอ๋อน่าจะขอไปครับ กลางคืนน่าจะเกี่ยวได้ครับผม ไม่มีน้ำค้าง การถ่ายข้าวก็ วางบนคันนาเลยครับ ถ่ายข้าวโอ้ รอบหนึ่งนี่ได้เยอะเหมือนกันครับได้หลายกระสอบครับพี่น้อง ได้หลายกระสอบอยู่ อยู่ในระบบการทำงานอยู่ที่3คนนะครับ2คนก็ได้ ก็ เร็วเหมือนกันนะครับพี่น้อง ถือว่าเร็ว ถือว่าเร็วเหมือนกันครับ ละแวกแถวนี้น่าจะไร่ละ 550 ครับ 550 บาทครับ ถ้าข้าวไม่ล้มก็ พอใช้ได้อยู่ครับ ข้าวไม่ล้ม ทำงานในรถเลยครับ พนักงาน มัดกระสอบข้าวนะครับ ฟางก็สวยครับพี่น้อง พี่น้องครับคลิปนี้ฝาก เอาไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีครับผม